ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະบายดีครับบรรยากาศของมื้อวันอาทิตย์แบบนี้ มื้อนี้ข้าพเจ้าได้มาอยู่ภายด้านในของเขตพัฒนากวมรวมไซเศรษฐาเนาะที่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี้ ในระยะนี้ก็ก้าวเข้าสู่กลางปี สองพันยี่สิบสอง กันแล้วเนาะก็ถือได้ว่าผ่านมาหลายเดือนเติบแล้ว อยู่ภายในของเขตดังกล่าวนี้ก็ได้เห็นได้ว่ามีหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไปเนาะและในมื้อนี้เองจะนำพาทุกคนเนาะมาขับรถเบิ่งภาพบรรยากาศ และมาเบิ่งอาการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม รวมถึงหลาย ๆ จุดหลาย ๆ บ่อนหลาย ๆ โรงงานอยู่ภายในของเขตพัฒนากวมรวมไซเสถานี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปแนวใดและมีจุดใดเนาะที่เพิ่นได้เปิดโรงงานให้อ่าบริการและก็เปิดผลิตสินค้ากันแล้วนั่นเนาะเดี๋ยวจะนำพาทุกคนขับรถเลาะเบิงแต่ละเส้นทางเพราะว่าภายในขงเขตดังกล่าวนี้แม่นมีเนื้อที่พันกว่าเฮกตาร์เนาะและมีอายุสัมปทาน เก้าสิบเก้า ปี ถือได้ว่าโครงการของเพิ่นนี่เนาะเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เนาะมาฮอดปัจจุบันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ได้แล้ว มีอายุมากว่า สิบ กว่าปีแล้วเนาะในตั้งแต่ที่เพิ่นเริ่มโครงการมาจนฮอดปัจจุบันนี้ขอบเขตกำแพงสีฟ้าเอ่อสีเหลืองเนาะที่ทุกคนเห็นนี่จะแม่นเป็นโรงกลั่นน้ำมันเชื้อไฟอ่าเนาะโรงกลั่นน้ำมันเชื้อไฟโรงนี้แม่นเอิ้นว่าลาวปิกนั่นเองเนาะแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้ก็คือบ่เห็นได้เพิ่นกลั่นน้ำมันเนาะเพราะว่าถ้าว่าเพิ่นเห็นกลั่นน้ำมันเราก็จะเห็นเป็นควันออกมาเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้บ่เห็นแล้วเนาะเดี๋ยวจะนำพาทุกคนไปเบิ่งแต่ละจุดแต่ละบ่อนอยู่ภายในของเขตนี้นำกันเนาะโดยจะพาทุกคนขับรถไปเบิ่งแต่ละฮอมแต่ละซอยนำกัน เพราะว่าในเดี๋ยวนี้หั่นน่ะอยู่ในเขตนี้แม่นเพิ่นมีการพัฒนาได้ไวอีหลีเนาะรวมไปถึงเห็นหลายๆจุดแม่นมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเลยเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะตั้งแต่จุดนี้ แล้วก็จึงออกไปเบิ่งหลายๆจุดเนาะไปเบิ่งเทื่อละบ่อนนำกัน ถือได้ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้เนาะภายในของเขตแม่นมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเนาะตามที่สังเกตเบิ่งจากระยะ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี้โดยเฉพาะโดยรวมแล้วก็จะเห็นว่าต้นไม้ใบหญ้าเนาะที่เพิ่นได้นำมาปลูกเอาไว้ ที่เราเห็นอยู่สองฝั่งทางนี้จะแม่นใหญ่ละแล้วก็แตกหนอแตกก่อออกมาแล้วคือดังภาพที่ทุกคนเห็นนี่เนาะส่วนหลายแล้วต้นไม้ที่เพิ่นนำมาปลูกนี้ จะสังเกตเห็นว่าจะแม่นเป็นกกอ่าซ้ำสาเนาะและก็กกสะฝางแดง แม้นจะให้ความสวยงามหลายเนาะเพราะว่าทุกสองฟากทางเลยเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นทางคนย่างถัดต่อจากนั้นไปก็จะปลูกต้นไม้ใส่และแคมทางเองสองฟากทางก็จะใส่เป็นดอกไฟเนาะเยื้องทางโดยใช้แสงพระอาทิตย์เป็นตัวเก็บไฟฟ้าเนาะเป็นแสงไฟมาจากโซลาร์เซลล์นั่นเองก็จะสังเกตเห็นเนาะตามสายทางต่างๆก็จะแม่นเป็นลักษณะแบบนี้เบิดเลยอยู่ภายในของเขตดังกล่าวนี่ถือไว้ว่ามีการพัฒนาที่ไวและการเปลี่ยนแปลงที่ไวอีหลีเนาะภายในของเขตดังกล่าวนี้ ก็เดี๋ยวนี้เนาะก็รู้สึกได้ว่ามีหลายโรงงานแล้วได้เนาะที่เพิ่นได้เปิดให้อ่าบริการและก็เปิดให้ผลิตแล้วก็มีหลายบริษัทเนาะที่เพิ่นมาสร้างตั้งอยู่ในนี้ก็สำเร็จไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะนำพาให้ทุกคนเบิ่งเนาะโดยเฉพาะกับแมนโฮงอ่าแมนบริษัทโฮย่าลาวจำกัดนี่เนาะบริษัทนี้ก็เป็นของบริษัทของคนญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นมาเปิดโรงงานอยู่ลาวเฮาเนาะก็เพิ่นผลิตผลิตเกี่ยวกับแผ่นดิสนะแผ่นดิสที่อ่าเฮาเอาไปใช้ในวงการทางแพทย์แล้วก็วงการอ่าคอมพิวเตอร์การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยอันนี้เนาะเป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยอยู่ในนี่แล้วถัดต่อมาก็ยังมีหลายๆจุดคือกันเนาะนี่เขาจะเบิ่งไปในมุมยาวๆกว้างๆเนาะทุกคนจะเห็นมาว่าเป็นเส้นทางที่ซื่อตัดกับต้นไม้ตัดกับเสาไฟฟ้านี่นะมันให้ความสวยงามได้เนาะทุกคนภายในของเขตนี่ยอมรับได้เลยนะว่าเป็นเขตที่ใหญ่และก็เป็นเขตที่เพิ่นมีการปรับปรุงและก็มีการอนุรักษ์รักษาก็คือนับตั้งแต่ขับรถมานี่จะสังเกตเห็นเลยนะว่าแต่ละจุดแต่ละบ่อนนี่จะมีคนงานเนาะที่เพิ่นคอยรักษาต้นไม้คอยรักษาอ่าเส้นทางอยู่ภายในของเขตนี่บ่ให้แบบมันเปๆจังซี่เนาะบ่อนใดจุดใดเพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการปรับปรุงอยู่เรื่อยเป็นประจำประจำเลยเนาะเพราะว่าเฮาเข้ามานี่ก็บ่มีแต่เฉพาะมื้อวันจันทร์หาวันศุกร์เพิ่นเฮ็ดเวียกฮอดมื้อวันเสาร์และวันอาทิตย์เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนี่เนาะบริษัทลาวพัฒนาลาวพันธมิตรเนาะฟาร์มากรุ๊ปจำกัดนี่คิดว่าน่าจะแม่นเป็นเกี่ยวกับผลิตยาเลยเนาะเพราะว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าฟาร์มาเนาะโดยเฉพาะหลังจากที่เราขับรถเข้ามาทางด้านหน้าของเขตแล้วเนาะก็จะเห็นเป็นจุดหนึ่งจุดเด่นเลยก็จะเห็นเป็นตึกอาคารขนาดใหญ่เนาะรวมถึงบริษัทอ่ารถไฟลาวจำกัดเนาะก็แม่นอยู่นี่อยู่ภายในของเขตนี่เนาะแม่นเพิ่นตั้งอยู่นี่เดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะขับรถไปทางซื่อกันก่อนเนาะไปทะเลาะเบิ่งทางด้านซื่อนี่แล้วก็จึงออกมาเบิ่งแต่ละจุดนี่เนาะจุดนี้จะแม่นเป็นบริเวณเครื่องกลางแถวนี้นี่นี่เดี๋ยวจะพาพาทุกคนย่างเบิ่งอันสวนสาธารณะที่เพิ่นสร้างใหม่เนาะแต่ตอนนี้จะนำพาทุกคนขับรถเลาะภายในของเขตนี้กันก่อนเนาะไปเบิ่งทีละจุดบนโรงหน้าหน้าเพิ่นก็จะแม่นเป็นโรงงานขนาดใหญ่อีกหนึ่งโรงงานก็แม่นเป็นโรงงานที่เพิ่นผลิตเกี่ยวกับหัวอาหารสัตว์เนาะภายในของเขตนี้มีหลายบ่อนเนาะมีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปและบวกกับในปัจจุบันนี้เองก็เป็นช่วงหน้าฝนและฤดูฝนของลาวเฮาเนาะก็เฮ็ดให้ต้นไม้ใบหญ้าที่เพิ่นปลูกเอาไว้ก็แม่นมีความสวยงามหลายก็เหมาะเจาะผู้ดีเนาะแต่ว่าจะสังเกตเห็นเนาะว่าเลาะแคมทางเนาะบ่อนที่เพิ่นปลูกหญ้านี่เพิ่นจะใช้เป็นหัวสปริงเกอร์เนาะในการรดแต่ว่าช่วงนี้ก็คือสิประหยัดน้ำเนาะไปหลายเติบเนาะเพราะว่าจะใช้ไฟจะใช้อ่าฝนเนาะอ่าน้ำฝนนี่เป็นตัวรดให้นี่นี่ก็มาจุดนี้ก็เป็นโรงงานด้านนี้เนาะนี่ โรงงานภายในนี่มีหลายโรงงานเลยจุดนี้เนาะทุกคนพนักงานอยู่ภายด้านในนี่เนาะก็มีทางคนลาวแล้วก็คนต่างประเทศเนาะมีทางวิศวะวิศวกะวิวิชาการอืมก็นี่เนาะทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งโรงงานไปทางด้านนี้แล้วไปทางด้านหน้าตืมอีกก็จะเป็นหอพักเนาะหอพักสำหรับพนักงานเพิ่นจุดนี้นี่เนาะทุกคนนี่เนาะอ๋อมีหลายๆโรงงานเนาะที่เพิ่นเปิดแล้วแต่ก่อนก็ยังบ่ทันได้เปิดเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เห็นเพิ่นเปิดเป็นการผลิตสินค้าแล้วอยู่ภายด้านในนี่นี่เนาะก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดในตอนนี้เนาะที่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งก็มีหลายๆคนคอมเมนต์มาอยู่ว่าพาไปอัปเดตเบิ่งโครงการอ่านั่นโครงการนี้เนาะโดยเฉพาะกับแม่นเขตพัฒนากวมรวมไซเสถานี้แล้วก็มีอีกหลายๆจุดบ่ว่าจะเป็นเส้นทางหลายๆบ่อนเนาะก็จะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งแต่ละจุดเนาะถามด้วยระยะเวลาโอกาสหากว่าฝนบ่ตกเพราะว่าในระยะนี้จะเจออุปสรรคปัญหาก็คือฝนตกเนาะโอ้ทางด้านนั้นเนาะนี่ทางแยกไปทางนี้ก็จะแม่นเป็นบ่อนพักของพนักงานเพิ่นเนาะนี่สิ้นสุดแล้วเนาะจุดนี้ภายในของเขตนี้นอกจากจะมีโรงจักรโรงงานแล้วก็ยังมีเป็นมินิมาร์ทเนาะเป็นห้างค้าที่เปิดอยู่ในนี่ก็มีเนาะอันนี้จะแม่นขนส่งเนาะแล้วก็ห้างเปิดใหม่ได้ที่แถวนี้เนาะเพราะว่ามาตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้เห็นเทื่อแต่ว่ามาตอนนี้มีแล้วก็ถือได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปได้ไวหลายในช่วงระยะเวลาสั้นๆแบบนี้แล้วบวกกันกับในเรื่องของที่มีเศรษฐกิจแบบนี้อยู่บ้านเฮาเนาะก็คือดังภาพที่ทุกคนเห็นได้ก็ดังข่าวที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนี้เนาะลาวเฮาก็ไม่ได้เจอวิกฤตอันหนึ่งเนาะก็คือที่วิกฤตน้ำมันเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ทางหน่วยงานของเพิ่นก็ก็รับผิดชอบเพิ่นก็กำลังหาแก้ไขทางออกให้กับบ้านเฮาอยู่เนาะโอ้คักเนาะเปลี่ยนแปลงไปหลายเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะสี่เดือนได้เนาะที่บ่ได้เข้ามาภายในนี่รู้สึกว่ามาสุดนี้แม่นมีการอัปเดตไปอย่างไววาอีหลีเนาะการเปลี่ยนแปลงไปภายด้านหน้านี้อยู่ในนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นโซนเศรษฐกิจเนาะก็คือจะมีโรงจักรโรงงานมีบริษัทมีศูนย์การค้าแน่เนาะแล้วก็บวกกับอีกอยู่ใกล้ๆทางเข้ามานี่ก็จะแม่นเป็นสมาร์ทสมาร์ทซิตี้เนาะเป็นตัวเมืองใหม่เนาะก็จะเพิ่นก็กำลังจะสร้างอยู่ขอบเขตแถวบริเวณนี้แหละสำหรับอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็มีหลายๆโครงการเนาะอยู่ในนี้ก็บ่ได้มีแต่โครงการเดียวมีหลายๆโครงการเนาะที่เพิ่นกำลัง อ่าพัฒนาอยู่นี่เนาะอันนี้ก็จุดนี้เองเป็นทางอ่าเป็นทางในเส้นทางหลักนะจุดนี้เส้นทางหลักเลยนี่เขาเข้าว่าเวลาเวลาเขาเข้ามาก็จะเห็นแบบประมาณนี้ถามว่าให้ย่างนี่ไหวบ่ไหวอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ต้องได้ใช้เวลามันก็บ่เท่ากับเฮาขับรถเอาดีกว่าเนาะขับรถจักรนี่เลาะภายในเขตนี้ก็จึงจะดีกว่าและก็ทั่วถึงไวกว่าแล้วก็จะเห็นไปได้กวมรวมและไกลอีกเนาะก็คือจุดเมื่อกี้นี่เฮามาก็ผ่านจากจุดนี้นี่ผ่านจุดนี้เส้นทางดีเลยเนาะเส้นทางมันก็เฮ็ดได้มาตรฐานอีหลีมีการแต้มเส้นอย่างคักแน่บวกกับจุดนี้งามอีหลีสวนสาธารณะจุดนี้จุดนี้แห่งด้านหน้านี่เนาะจะเป็นโรงงานส่วนหลายอ่าเป็นบริษัทแน่เนาะเป็นบริษัทนี่อ่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นเป็นบริษัทอันรถไฟลาวจีนเนาะจำกัดนี่เนาะบริษัทสำนักงานใหญ่ของเพิ่นอยู่นี่นี่บริษัททางรถไฟลาวจีนนี่ทุกคนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะคันว่าเรื่องทางรถไฟลาวจีนแล้วเพิ่นก็เปิดให้บริการมาก็เป็นระยะเวลาหกเดือนแล้วทุกมื้อเนาะรถผู้โดยสารเนาะมานำใช้รถไฟลาวจีนนี้เพื่อขึ้นเดินทางไปทางภาคเหนือของลาวเฮาก็แม่นมีผู้โดยสารเต็มทุกมื้อเนาะโดยเฉพาะก็แม่นมื้อพักแบบนี้วันเสาร์วันอาทิตย์นี้คนก็ค่อนข้างว่าจะเต็มนี่เนาะขอบเขตแถวนี้จะมีตึกมีอาคารที่เป็นบริษัทส่วนหลายเลยแถวนี้พนักงานกรรมกรส่วนหลายแถวนี้ก็จะแม่นเป็นคนลาวเนาะนอกจากว่าเป็นวิชาเป็นวิชาการเนาะก็จะแม่นเป็นทางคนต่างประเทศแต่คนงานกรรมกรแถวนี้พนักงานของเพิ่นก็จะแม่นเป็นคนลาวเฮานี่แหละจะมีแยกมีซอยอันนี้เพิ่นก็กำลังจะติดตั้งสี่แยกไฟแดงนะแต่ละจุดแถวนี้ของเขตนี้ด้านหลังด้านหลังจะเป็นประมาณนี้อยู่ภายในนี้ เส้นทางแต่ละเส้นจะออกสอดใส่กันหมดเลยนะทุกคนนี่ตึกที่สร้างมาใหม่รูปทรงลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆคือกันการผสมผสานเนาะกับลักษณะของบ้านเฮาส่วนหลายแล้วบ้านเฮาก็จะเป็นตึกอาคารที่เป็นรูปทรงกรุ๊ปอันนี้ให้เพิ่นก็สร้างยังบ่ทันแล้วเนาะแต่ว่าถือว่าไวเลยเนาะเพราะว่ามาตอนนั้นสี่เดือนอ่าสี่เดือนที่แล้วนี่อยู่แถวนี้เพิ่นก็ยังสร้างบ่ได้ปานนี้เนาะแต่ว่าฮอดปัจจุบันนี้ถือว่าได้ไวอีหลีทางด้านหลังอันนี้จะเป็นโซนหนึ่งเด้เนาะอันนี้ก็จัดที่เป็นอีกโซนหนึ่งจุดหนึ่งในขงเขตนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกวันอาทิตย์ก็บ่ได้พักเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ที่ข้าพเจ้ามานี่ก็แม่นมื้อวันอาทิตย์เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังเห็นมีคนงานเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เนาะคักๆเนาะก็จะเป็นข่าวว่ามีหลายๆจุดแบบนี้เนาะมีหลายๆโครงการมีหลายๆบ่อนเนาะภายในทั่วประเทศลาวเฮานี่ก็ดีเนาะก็จะเป็นการสร้างรายได้แล้วก็เป็นการดึงดูดนักลงทุนเนาะเข้ามาลงทุนและบวกกับการพัฒนาไปแต่ละจุดแต่ละบ่อนภายในบ้านเฮาเกือบว่าหลายๆโครงการอยู่บ้านเฮานี่ก็มีแต่เหนือจนฮอดใต้พุ่นแหละเนาะอยู่ทางใต้ก็มีนครหลวงเวียงจันทน์นี่ค่อนข้างว่าจะหลายจุดเติบเนาะนี่อันนี้จะแม่นอยู่ด้านข้างอยู่ด้านหน้าจะอีกจุดหนึ่งต่างหากอีกเนาะอึบนี่นี่เนาะก็คือเส้นทางหลักที่พาทุกคนมาเมื่อกี้นี่แหละก็ถ้าว่าเราขี่รถเข้ามาภายในเขตเราก็จะเห็นเห็นเลยแหละเนาะอ่าถ้าว่าผู้ใดจะเข้ามาอยู่ภายในนี่มาเบิ่งก็มาได้เนาะอยากจะเห็นอยากเข้ามาเบิ่งก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังมาก็มาแต่เส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปเบิ่งเนาะว่าคันเฮาออกคันเราจะเข้าจะออกเฮาเข้าทางใดเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งอันนี้จะเป็นสวนสาธารณะเนาะที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่อยู่ในจุดอยู่ครึ่งกลางเลยกำลังก่อสร้างอยู่เนาะก็แม่นมีความสวยงามอีกรูปแบบนึงเนาะเป็นรูปทรงลักษณะที่ผสมผสาน แต่ว่าจุดที่เราเห็นนี่เนาะก็เป็นอีกเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นได้เนาะแต่ว่ายังมีอีกหลายจุดเนาะที่เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็ถ้าว่ายังอีกไกลอยู่เนาะบอนที่จุดข่อยโค้งเมื่อกี้นี่ถ้าว่าเราขี่ไปอีกทางหั่นน่ะก็ยังอีกไกลอยู่เนาะมันจะโค้งเลยแหละยังขี่ไปได้ต่ออีกอยู่แต่ว่าครั้งนี้ก็บ่ได้พาทุกคนไปเบิ่งจนสุดพุ่นเนาะเพราะว่าทางด้านหลังพุ่นก็จะเป็นดินป่าโคกเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้พัฒนาเทื่อก็มีแต่ว่าเส้นทางเนาะที่เพิ่นเฮ็ดไปฮอดนี่จุดที่ออกมาเมื่อกี้นี่ก็คือจุดนี้เนาะนี่ย่างออกมาทางเข้าทางออกจุดนี้บริษัทร่วมทุนลาวจีนจำกัดฝากกับนี่นี่เป็นตึกที่สร้างใหม่เนาะอยู่จุดนี้ทางด้านหน้าเขาเข้ามาก็จะเห็นเลยนี่เนาะเป็นประตูเข้าเขตเข้าออกเขตเนี่ยเออบริเวณภายด้านหน้าของเขตนี่ก็จะมีห้างค้าทั่วไปเนาะห้างค้าของคนลาวเขานี่แหละห้างอ่าขายของกินซุกขายข้าวขายแกงเราจะอยู่ภายด้านในนี่เราก็จะเห็นยับออกไปในขอบเขตที่เพิ่นหมายเอาไว้พุ่นเนาะก็คืออยู่ด้านข้างพุ่นเนาะแม่นมีระยะทางสองกิโลเมตรเนาะนับตั้งแต่ทางเข้าจนมาฮอดภายในเขตนี้เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะนับตั้งแต่ทางป้ายใหญ่ๆเฮาขี่เข้ามาเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าทางเข้ามาหั่นเป็นแบบใดระยะทางแต่ทางเข้ามาหาประตูทางเข้านี่แม่นมีระยะสองกิโลเมตรเด้อทุกคนขับรถออกมาจากประตูทางเข้าของเขตกวมรวมไซเสถาหน่อยหนึ่งเนาะก็จะเห็นเป็นป้ายโครงการพัฒนาตัวเมืองอัจฉริยะเนาะหรือว่าสมาร์ทซิตี้เนาะแม่นอยู่ทางด้านข้างนี่เนาะก็คืออ่าในต้นปีที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็จะได้เห็นข่าวว่าเพิ่นจะมีการเฮ็ดเป็นตัวเมืองใหม่ขึ้นมานะก็คือเป็นสมาร์ทซิตี้เนาะอ๋อที่แท้จริงแล้วอยู่จุดนี้นี่เองเนาะค่อยค่อยเองก็บ่ฮู้ได้ว่าโครงการของเพิ่นนี่มันอยู่จุดใดเนาะจนครั้งนี้แหละเนาะค่อยได้มานี่ก็จึงเห็นว่าเพิ่นมีขึ้นป้ายไว้เนาะก็แม่นขอบเขตนี้เองแต่สิแม่นแท้หรือบ่เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ยังบ่เห็นเพิ่นมีการลงมือเฮ็ดเนาะหรือว่าลงมือก่อสร้างจุดใดเทื่อเนาะเห็นแต่ขึ้นป้ายแบบนี้เลยทุกคนนี่เนาะโครงการตัวเมืองใหม่สมาร์ทซิตี้ไม่ได้เห็นเป็นต้นแบบเนาะอันนี้ก็จะแม่นเป็นขอบเขตบริเวณทางเข้าเนาะภายในเขตพัฒนากวมรวมไซเสถาก็จะเห็นเป็นป้ายใหญ่ๆเนาะอยู่ทางด้านกำซ้ายมือทุกคนเห็นนี่ นี่เนาะ อันนี้ นี่เนาะ อ่า เขตพัฒนากวมรวมไซเสถา ป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลย จุดนี้จะเป็นทางสี่แยก ถ้าว่าเลี้ยวทางก้ำขวาก็จะแม่นออกไปสายเส้นเลขที่สิบสามใต้ หรือว่าหลักยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ถ้าว่าเขาไป กำซ้ายก็จะแม่นไปเส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีเนาะ ออกไปทางด้านหน้าพุ่นก็จะแม่นเป็น สี่แยกไฟแดงเนาะ มันจะไปอีกจุดหนึ่งมันจะเชื่อมต่อ หาบ้านนาควายบ่เนาะ หรือว่าเขาจะออกไปใส่สถานีรถไฟลาวไทยจุดที่สองเนาะ หรือว่าระยะสองอยู่ที่บ้านคำสวัสดิ์กับแม่นไปได้คือกันเนาะ ออกไปใส่สี่แยกไฟแดงจุดนั้นแล้วก็ขี่ขึ้นไปซื้อเลย ก็ฮอดบ้านคำสวัสดิ์แล้วก็จะ สถานีรถไฟดังกล่าวหันจะอยู่ฝั่งทางกำซ้าอ่ากำซ้ายมือเฮาเนาะ อันนี้ทางด้านหน้านี่ก็จะแม่นเป็นทางรถไฟลาวจีนที่จะเชื่อมต่อออกไปหาสถานีรถไฟลาวอ่ะสถานีเวียงจันทน์ใต้เนาะ เป็นสถานีเวียงจันทน์ใต้ก็จะแม่นเป็นสถานีที่ ขนส่งสินค้าเนาะ เป็นวอนเทียนสินค้า แต่ว่าสถานีสำหรับผู้โดยสารแล้วจะแม่นอยู่เขตดอนนูนพุ่น อยู่บ้านไซเนาะ เขตดอนนูน จากจุดนี้ไปเนาะ ไปหา สถานีเวียงจันทน์ใต้ก็แม่นบ่ได้ไกลเนาะ มีระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรเองเนาะ ทางด้านหน้านั้นเนาะก็จะแม่นเป็นทางสี่แยกไฟแดงเอิ้นว่าสี่แยกไฟแดงนาควายเนาะ ก็คือ เป็นสี่แยกไฟแดงที่เขาจะเข้าไปหาเขตพัฒนากวมรวมไซเสถานั่นแหละเนาะ ก็คือทางที่พาทุกคนมาวังกี้นี่ถ้าเอาไปซื้อก็จะแม่นนาควาย ถามว่าเลี้ยวไปทางกำซ้ายก็จะแม่นออกไปใส่ท่าเรือ เลี้ยวทางกำขวาก็จะแม่นกลับไปเข้าสู่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์